ก็ตอนนี้ผมมาถึงแล้วนะ ด้านหลังเป็น เป็น Niu Thailand เห็นไหมอยู่ตรงปากทางวิภาวดียี่สิบสองนะครับ ใครที่สงสัยว่าเอ๊ะมายังไงมันจะอยู่ใกล้ๆกับศูนย์ยนตกิจ ลงจากสะพานมาตรงแยกลาดพร้าวนะห้าแยกลาดพร้าวก็จะเจอเลยเนี่ยข้างหลังผมเป็นศูนย์ยนตกิจ นะ มีป้ายโรงเรียนเซนต์จอห์นเนี่ยอยู่ข้างหลังเนี่ยอ่าเนี่ยนะนะ ด้านหลังจะเป็น เอสเมื่อก่อนเป็นโคนิเซก เป็นศูนย์รถนะ เดี๋ยวไปดูกันครับวันนี้มารับรถแล้ว ก็ใช้เวลารออยู่ พอสมควรนะแล้วก็ติดปัญหาที่ เอ่อจีนเขาล็อกดาวน์ที่เซี่ยงไฮ้ด้วยโอ้โหเหนื่อยใจเลยจริงๆตอนนี้ผมมี เอ่อพวก accessory ด้วยนะพวก rack หลังกล่องหลังของ Niu เอ่อวัดลมยาง ผ้าคลุม แล้วอะไรวะจำไม่ได้ หลายชิ้นวันนี้น่าจะมีแค่ไอตัว mobile holder ก็คือที่ยึดมือถือ น่าจะมีแค่นั้นเพราะว่าของมันยังติดที่ท่าเรือแล้วก็ต้องรอล็อตสองนะ ก็เดี๋ยวว่ากันครับวันนี้ไปรับรถนัดเขาไว้ตอนบ่ายโมงเดี๋ยวผมมาถึงก่อนเพราะกลัวฝนตก ไม่แน่ใจด้วยว่าขากลับจะเจอฝนไหมนะ ก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีเดี๋ยวไปดูกันที่ศูนย์กัน
ตอนนี้ไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆมีรอโกว่าสามกันอีกกี่คนนะเพราะว่าตอนนี้ที่จีนเซี่ยงไฮ้ล็อกดาวน์นะ ล็อตแรกเพิ่งเข้ามาเองนะล็อตสองนี่ยังไม่รู้เมื่อไหร่นะครับ รถคุ้มรถคุ้มรถคุ้มเงิน แล้วก็เขามีสกูตเตอร์ด้วยนะของตัว Niu ผมเองก็เล่นสกูตเตอร์อยู่เหมือนกันพอมาดูตัวจริงผมว่างานสวยเหมือนกันนะ ใช้ได้ใช้ได้สวยอยู่ ก็ยังไม่ทิ้งเอกลักษณ์นะมีไฟนี่ Iconic Lighting นะครับ แล้วก็ยังมีไอตัวชิวตัวนี้ นี่ชิวตัวนี้ คล้ายๆคล้ายๆ เค คิว ไอ สาม ถ้าเพื่อนๆจำได้ตรงนี้คือตรงที่ผมเคยมาถ่าย ครั้งแรกที่ Niu นะแล้วก็สต็อกบอกเลยว่า เยอะมาก นี่ครับเดี๋ยวรอดูครับนี่เพียบ นะ อย่างเยอะครับแต่ตอนนี้เคยดีเขาปิดไฟอยู่มองไม่เห็น เราไปดูสต็อกกันข้างหลัง เฮ้ยอยู่หูโกว่าสีแดงก็สวยนะเนี่ย ดูดิ อ่ะเดี๋ยวเผื่อเพื่อนไม่เห็นนี่ครับ ยังเพียบ เยอะไปล่ะ โอ้อย่างเยอะ ไปครับตามไปดูกันครับเพื่อนๆนี่ Niu สีแดงก็สวยนะโกว่าสามเนี่ยเข้ามาเยอะไหมครับรอบนี้โกว่าสาม
เอ่อเยอะเหมือนกันครับแต่ว่าติดจองหมดแล้ว
<laughs> นะคลิปผมได้ผล
ตอนนี้ยอดจองไปถึงกรกฎาแล้ว
เหรอ
ใช่ครับ
โอ้โห นี่ครับผมยังไม่รู้ว่าผมจะตั้งชื่อน้องส้มจี๊ดผมว่าอะไรดี โอ้ยโหตัดสินใจไม่ผิดนะที่เลือกสีส้มด้านเนี่ยโดนใจว่า ตอนแรกว่าจะเอาสีเทาแต่ ดูสีเทาแล้วมันออกเทาฟ้าฟ้านี่ไง เออจริงด้วย แต่มันก็เทาลัมโบนะ
ใช่ครับจะเป็นเฉดเทา
อืม แต่ส้มเจ็บกว่าว่ะ สุดท้ายก็ไม่ผิดหรอกครับเลือกสีส้มเนี่ยแหละดีแล้ว ว้า แล้วถ้าเอาสีเทามันก็จะไปคล้ายๆกับไอ้ตัว Niu MQI GT เฉยๆอีกเนาะ มันก็ดูไม่ออกว่ามันเป็น Evo นอกจากแบบป้ายเฉยๆสีส้มเนี่ยชัดเจนดี โอ้โหงานสวยมากครับ สวยจริงสวยจริง จำโดยเฉพาะ ขอบอกว่า เรือนไม้นะแบบโคตรสวยเลยอ่ะ เดี๋ยวผมดูก่อนนะ มันล็อกอยู่เหรอ
อ่าดีเป็น โทษนะครับ
อ๋อแสดงว่าผมต้องเปิดอันนี้ก่อนคอถึงจะปลด โอ้ นี่ครับโอ้โหเป็นไงโอ้โหจออย่างสวยอ่ะบอกเลย จอมีสามโหมดนะครับ Sport Dynamic แล้วก็ e-Save อย่างที่เพื่อนๆคุ้นครับโอ้ยงานสวยมาก นี่เป็นไง ขออภัยเสียงฝนนะครับเสียงดังมากเลย ตอนนี้ฝนตกหนักนะ เดี๋ยวผมให้ดูตัว mqi gt evo สีเทานะนี่โหสต็อกเขาเยอะจริงๆ ตัวนี้เป็นสีเทาที่เป็น Evo ครับ มันจะมาแนวด้านเนี่ย แต่พอมาเห็นตัวจริงแล้วผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่สีส้มโอเคละ นะ มันจะเป็นเหมือนกับตัว จี ที ธรรมดาเลย จี ที ธรรมดาเป็นสีเทาเงาเงาเทาแลมโบนะ ผมเลยว่าสีเทา ไม่โดนละเป็นสีส้มดีกว่า ตอบโจทย์แล้ว นี่เป็นไงล่ะ ดูดีไหมครับ accessory ผมตอนนี้ยังมาไม่ครบนะ ชิวหน้าใหญ่มากก็เลยแบบเอาไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยใส่ ตอนนี้เดี๋ยวใส่ตัว เอ่อ smartphone holder ที่ยึดมือถือไปก่อนนะครับนี่โอ้โห ยังแจม เป็นไง ขอบอก ยังแจมฮะ ฟีเจอร์ยังเหลืออีกเพียบนะไว้เดี๋ยวรอรีวิวนะครับบอกเลยว่าสตาร์ทรถโดยใช้ keyless เนี่ยถือว่า basic มาก เพราะว่ารถเนี่ยล็อกคอแฮนด์ด้วย keyless เหมือนกันและยังมีฟีเจอร์ที่ซ่อนอยู่นี้อีกหลายตัวนะครับ เดี๋ยวไว้มาดูกันแต่บอกเลยว่าโคตรสวยครับ เดี๋ยวได้เห็นแน่
นี่ครับชิล ของ mqi gt evo ครับขอบอกว่าแม่งใหญ่มากนะ โอ้โห ใหญ่จริง
ถ้าไปเทียบกับรถมันจะใหญ่ขนาดไหนเนี่ย ตอนนี้ช่างก็ติดตั้งตัว smartphone holder ให้นะครับ นี่ การขโมยมัน detect แล้ว นะครับ โอ้โห ขอบอก สวยจริงครับ ตัว smartphone holder งานก็สวยนะ บางคนจะบอกว่าไปซื้อของยี่ห้อนู้นยี่ห้อนี้ผมว่า ไอเนี่ยของมันเองเลย ของ niu เลย วัสดุดูดีทีเดียว ผมเรียกว่ายึดด้านซ้ายนะ เอาไว้เดี๋ยวยึดแล้วก็ใช้มือถือให้เพื่อนๆดูในส่วนของตัว จี พี เอส นะครับที่ใช้งาน Ready แล้วครับ ครับ Ready แล้วครับผม รับรถแล้วนะครับ กับ mqi gt evo ในวันที่รับรถแล้วฝนตกแม่เจ้า ไม่รู้จะพูดยังไงเลย รับรถวันฝนตกครับ ปกติจะไม่เคยเจอบรรยากาศแบบนี้นะ อันนี้ฝนตกอ่ะ เลย ลองความเร็วจี๊ดจ๊าดให้เพื่อนๆดูไม่ได้นะ บอกก่อน มองไปสวยๆแล้วกันนะ แล้วดูท่าทางจะตกไม่เลิกด้วย ผมเลยไม่รอแล้ว ขี่ออกมาเลยดีกว่า นะครับ ถุงมงถุงมือไม่มีมีเสื้อกันฝนกับหมวกกันน็อก โอ้ย feel ดีเว้ย เดี๋ยวรอดูรีวิวจริงๆอีกทีดีกว่านะครับ ยังไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะออกได้หรือเปล่า เพราะว่า ฝนตกอ่ะ ไม่กล้าบิดเร็วด้วยนะ เอาจริงๆ ตอนนี้แบตเตอรี่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ฟ้องว่าวิ่งได้ เก้าสิบเอ็ด กิโล เอาเป็น e-safe ดีกว่า ฝนตกอย่างนี้ไม่ต้องเร็วมาก e-safe เนี่ยความเร็วจะวิ่งได้ สี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง เฮ้ย ไม่เว้ย สี่สิบแปด เว้ย โอ้ ใช้ได้ใช้ได้ มอเตอร์กินกำลังอยู่ หนึ่งจุดสี่ กิโลวัตต์ โอ้ handling นิ่งดีนะ นิ่งดีอ่ะ เดี๋ยวขอปรับความคุ้นตัวกับรถก่อนนะ ไม่คุ้นน่ะ เอาจริงๆ เวลาขี่คันใหม่ก็ต้องอย่างเงี้ย ปรับตัวกันแป๊บนึง โอ้ย เดี๋ยวนี้เหม็นรถน้ำมันเนี่ยเหม็นรถน้ำมัน
แล้วก็จะมีกราฟบอกนะว่าอัตราเร่งที่เราขี่เป็นยังไงนะครับมี eco ขึ้นด้วยนะว่าเราขี่คอคันเร่งดีหรือเปล่า แล้วก็มี มีตัว cruise control นี่ตอนนี้ผมเปิด cruise control แล้ว cruise control ทำงานก็ดีไม่ต้องขี่นะ เฮ้ยอันนี้ดีมากเลยของ niu อ่ะ ไม่ต้องมานั่งบิดให้เมื่อยมือ ไปได้เรื่อยๆพอเบรกปุ๊บ cruise control ก็ตัด นะครับ ขี่กลับบ้านขี่กลับบ้าน ฝนตกนี่คือ ผมต้องฝากที่ชาร์จไว้ด้วยนะผมไม่ได้เอาที่ชาร์จกลับ เอามาแค่ที่ชาร์จไอตัวชาร์จเดี่ยว ปรับ dynamic ดีกว่า ช้าไปหน่อย เอามาแค่ที่ชาร์จเดี่ยวที่ชาร์จคู่ไม่ได้เอามาเพราะยังไงเราก็ชาร์จอยู่กับรถอยู่แล้วนะครับ โอ้ยางใหม่ด้วยแล้วเจอฝนโอ้โหแม่งกลัวใจเลย กลัวใจ โอ้ โอ้ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย อัตราเร่งดีเว้ย โอ้โห ไม่ธรรมดานะครับ โอ้เป็นการรับรถที่แบบว่า ขี่ลุยฝนเนี่ยโอ้ จะได้ลองซะหน่อยนะ จะได้รู้ว่าความเร็วเป็นยังไง อย่างดีฝนยังไม่ค่อยหนักเท่าไหร่ซาแล้ว ตัวนี้มีไฟ passing ด้วยนะก่อนหน้านี้ผมไม่รู้ว่ามี passing ด้วยมีไฟ passing ด้วยอ่ะ เจ๋งเลยอ่ะ โอ้โห โอ้ยอัตราเร่งดีนะขนาดรถออกตัวมาแล้วบิดมันยังขึ้นน่ะ เจ๋วโคตร เนี่ย อืดโอ้โห โอ้ย โอ้ ดีดีเลย ยังแจ๋วอ่ะ ไปแบบเงียบๆครับ โอ้ โอ้อันนี้กลัวว่ะ ไปเรื่อยๆแล้วกันครับกลัวครับ เดี๋ยวลื่น ไม่แน่ใจว่ายางแข็งไปไหมดูรู้สึก firm ๆไงไม่รู้ โอ้ย หยุดติ่งกระดิ่งแมว โอ้ แค่ dynamic ก็เหลือๆแล้วนะเอาจริงๆ โอ้ สุดยอด โอ้ feel ดีจริงๆเงียบ อืม ขอปิดคลิปประมาณนี้แหละครับยังไงเดี๋ยวไปรอทดสอบกันอีกทีวันนี้มารับรถ ไม่ค่อยได้ถ่ายอะไรเยอะเท่าไหร่ขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับ วันนี้เป็นคลิปแบบไปแค่ไปรับรถเฉยๆไม่ได้มีไม่ได้มี detail อะไรนะ แต่ได้เห็นแวบๆในการขี่นะครับประมาณนี้ ราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท กับราคาที่บอกเลยว่า ราคาเฉพาะ ที่เอาเข้ามาสิบหกคันนั้นเท่านั้นนะครับสีส้มสี่คันสีขาวสี่คันสีเทาสี่คันสีน้ำเงินสี่คัน สีส้มเสร็จผมไปแล้วนะครับหนึ่งคันแล้วก็รู้สึกรถ demo ก็จะเป็นสีส้ม ราคานี้เฉพาะ แค่ล็อตนี้เท่านั้นนะครับล็อตหน้าไม่ใช่ราคานี้นะบอกก่อน เพราะว่าตอนนี้พวกลิเธียมนะเป็นอะไรที่แบบราคาขึ้นขาดตลาดนะครับแล้วก็พวกเซมิคอนดักเตอร์ราคาขึ้นหมดเลย อนาคตไม่น่าจะใช่ราคานี้แน่ผมว่าอนาคตมีราคาแตะสองแสนแน่นอนนะครับ ใครที่สนใจ รีบมาจัดการซะ แล้วก็ต้องบอกก่อนนะราคานี้เนี่ยจดทะเบียนต้องรอนะครับเพราะว่า ต้องยื่นเรื่องจดทะเบียนใช้เวลานานนะ ใครรอไม่ไหวก็ก็รอไปครับ แต่ถ้าใครรอไหวก็ได้ราคานี้ ไม่งั้นราคาขึ้นนะครับ ฝากไว้ได้สำหรับ Easy Easy หกสามเก้าห้า นะครับถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ไปไม่ได้กด subscribe กดกระดิ่งด้วย เพื่อนๆจะได้ทราบว่าผมมีการอัปเดตคลิปแล้วนะครับวันนี้ไปแล้วขอบคุณที่ติดตามชม Easy Easy หกสามเก้าห้า กับ Niu MQI GT Evo ที่วันนี้มารับรถท่ามกลางสายฝน <laughs> สุดยอด วันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ